เฮ้ยคู่รักห่าน เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม เฮ้ยตัวอะไรนี่ว้าว เฮ้ย เฮ้ย อีวะ
อะไรว่าไงว่าไง
หวัดดีแค่นี้แหละ
อะไรวะ
มาหวัดดี อ๋อ
โอเคไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีพิรุธ
เป็นฆาตกรปะเนี่ย
No.
มองตา
พี่ ตามใสเกินอ่ะ นั่นนี่ใครชื่อเยี่ยวเนี่ย
ผมครับ
อ๋อลั่นเหรอคนอะไรชื่อเยี่ยว
ข้างผมไหมเนี่ย
พี่ป๊อปพี่แจงมันมั่วมันบอกเป็นผู้ลงผู้รัก
อะไร
โอ้ยจริงอ่ะ
คุณเตรียมอะไรกันหรือเปล่า แม่ ตกปลาจริงป่ะเนี่ย
อยู่แป๊บนึง พี่อย่าเสียง
คุณหลอกไงคุณหลอกว่าตกปลาผมไม่เชื่อคุณหรอก
โอ้พวกพี่เสียงดังอะปลาหนูหนีหมดแล้วนี่
ตาแป๋วอะ
เฮ้ย
มันเหมือนกันเหมือนกันนั้น เฮ้ย สวัสดี
เฮ้ยพี่มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งอ่ะพี่สามารถ
เฮ้ย
หาได้ตัวหนึ่งเว้ย
พี่ไม้
อุ้ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ว่าไงวัยรุ่น
ทำไม ปะเกียปางอะอยู่พี่ไม้อยู่ไม่ใช่สองคนนี้ชัวร์
ใช่เพราะเราสนทนากันอยู่ หนูเดาว่าพี่แจง
ตอนพี่มาทำ
ฉันไม่ใช่แกอย่ามาเดาโมซั่ว
เดี๋ยวก่อนศพตรงไหนยังไม่เห็นเลย
แต่แจงอะเดินผ่านพี่อยู่หลายรอบมากเลยแต่มั่นใจว่าพี่ไม้ก็ไม่ใช่
พี่ป๊อป
อะไรนะ
แล้วพี่ป๊อปเมื่อกี้เจอศพ
ไม่ป๊อปก็แป้งอ่ะรอบนี้
เจอไม่ใช่ไม่ใช่ผมแน่ๆถ้าผมฆ่า ไม่ถ้าผมเจอ ปางกับเจอพี่ไม้แล้วผมจะฆ่าแล้วผมจะโหวตทำไม ผมรีบเดินไปที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ
ไม่งั้นก็คนที่น่าสงสัยที่สุดนะ
เอ้ยคนที่ชื่อเยี่ยวอ่ะ
คือแบบ ไม้อ่ะไม่ใช่เยี่ยวไม่ใช่เยี่ยวเมื่อกี้เยี่ยวทำ
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม้ไม่ใช่พี่ไม้
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่พี่ไม้ชัวร์ไม่ใช่
งั้นก็แป้งแล้วแหละ
อ้าว
งั้นผมกดข้ามให้
ผ่านก่อน
มันยังแค่ศพเดียวยังไม่สำคัญหรอกนะ
เอออีวาไม่สำคัญ
ศพนั้นทิ้งไปก่อนก็ได้นะ
ฆาตกรกี่คน
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ฆาตกรกี่คน
สองคนมั้งสองคน
อุ้ยถ้าเราตายเราโดนกินนะ
โอ้ตาย ต้องไป ลงล่างลงล่าง เพชรพลอยใช่ไหมเพชรพลอยนะใส่ตัง มันคือเพชรมันพลอยวะเนี่ย
ฆาตกรช่วยด้วย
ต้องเกียนได้ก่อนไหมครับอันหน่อยนะ
ไอ้ไม้มันยืนทำอะไรวะ
ผมหยอดเหรียญอยู่ ไอ้หย่อยนะ
ไม่รู้
เฮ้ยใครเป็นไรเดี๋ยวก่อน
ได้ก่อนไหมครับอันหน่อยนะวิ่งกับพี่อยู่ตั้งนานนะพูดว่าโตเกียวในก่อนไหมครับอย่างนั้นน่ะ
แล้วพี่อยู่ไปไหนแล้วอ่ะ
เราเอางี้ป่ะเรายืนมองหน้ากันเฉยๆป่ะล่ะ
เอาจะเอาปะล่ะ
สัมพันธ์ก็ไม่เนี่ยเราไปกันสี่คนเราไปกันสี่คนอันนี้มานี่
แล้วฆาตกรคือใครไม่รู้เลย
ได้
เฮ้ยหินเฮ้ยหินมาไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
หินมาไง
ต้องขึ้นไปดู
เดี๋ยวดู
ขึ้นไปดู
เฮ้ยแล้วมันปล่อยยังไงอ่ะ
มันปล่อยยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวมันมาไงอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลยนะ
พี่แป้ง
แป้ง
อะไรเกิดอะไร
แป้ง
เจ๊ได้
อะไรอ่ะ
อันตรายเฮ้ย
พี่ทำอะไร
เฮ้ยตกใจควัน
อะไรทุกคนตามมานี่ทุกคนตามมานี่ทุกคนตามมานี่ระวังนะระวังนะ
มันมีหินด้วยตรงเนี้ย
มันมีหินผ่านอ่ะ
ตรงไหนคือหินตรงนี้นี่
เลยครับ
โอ้โห
น่าสงสัย
แต่ดูจากทรงแล้ว
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร
ไหนมาพี่เอ๋ว quest แป๊บนึงขอทำ quest ก่อนอย่าเพิ่งหายไปนะอย่าเพิ่งไปไหน
พี่ป๊อปกับพี่ไฟ
เมื่อกี้เขาเพิ่งไปตกปลามา
พี่ป๊อปหายไป
ล่อมาเชือดหรือเปล่าเนี่ย
พี่ป๊อปหาย
ล่อซื้อมาเชือดหรือเปล่า
เอาไงเดีย
เขียนยังไงวะไออิดเนี่ย
ไม่รู้
ทุกคนช่วยด้วยเขียนไม่เป็น
ผมเหลือ2 quest อ่ะ ไม่
ปางตกได้อะไรบอกก่อน
เจ๊ตกได้อะไรบอกก่อน
แล้วเราขึ้นไปยังไงไม่ได้
ปางบอกเจ๊ก่อนเราตกได้อะไรเจ๊ตกได้เป็ด
ทางมันตันอะ
ไอ้สีแดงมันไปไม่ได้มันผ่านไม่ได้
ได้เป็ดจริงๆมันเป็นรูปหน้าเป็ดอ่ะเป็นแผ่นกระดาษ
เขาไม่เห็นเราชัวร์เนี่ย
คือตกได้มงกุฎ
อ้าวงั้นไม่ใช่แล้วงั้นไม่ใช่แล้วปางมั่ว
เฮ้ยเขาไม่เห็นแล้วเหรอ
ทุกคนไอ้ปางทำ quest มั่วครับไอ้ปางทำ quest มั่วครับ
อ๋อ
ไม่มั่วครับ
อ๋อได้ยิน
ทุกคนครับไอ้ปางทำ quest มั่ว
เห็นหมดทุกอย่างเลย
ไหนอะมันไปไม่ได้ตรงเนี้ย
เอ๊ะเหมือนจะโดนปาดเลย
มันต้องอ้อมข้างบน
มันกดโหวตยังไง
ไม่รู้เหมือนกันรู้หรอคือใคร
ตอนนี้สงสัยพี่แป้งเพราะว่าจำได้บ้านตอนที่หินมันปล่อยออกมาพี่แป้งอยู่ตรงนั้น
ใช่เหรอเขาเพิ่งเดินขึ้นมาจากข้างล่างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แป้งปล่อยหินพี่แป้งเป็นคนอยู่ข้างบนแล้วเราอยู่กันสี่คนแล้วหินมันโดนปล่อยพอดี
ก็คือเป็นฆาตกรที่จะแอบเนียน
แล้วเราไปกดตรงไหนมันต้องมีปุ่มตรงกลางสิวะ
ใช่ใช่ห้องแดงหรือเปล่าเราลองวิ่งไปห้องแดง เฮ้ยแล้วห้องนี้มันคือห้องอะไรอ่ะ
มันตันตรงเนี้ย
ไป
น่าจะเป็นห้องฆาตกรหรือเปล่า
ไม่เป็น
อุ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมเห็นจับจางกับเยี่ยวอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นฆาตกรคือไมกี้กับ zbingz ครับ
เฮ้ยคุณมั่วแล้วนะ
ไม่เป็น หนูจะเป็นได้ยังไงพี่อิ๋วเมื่อกี้หนูยังไปตกปลา
ใครๆก็พูดได้ว่าเป็นฆาตกร
ผมอะอยู่จับกับจับจางกับเยี่ยว3คน
เมื่อกี้หนูตกปลาถ้าใครมี quest ตกปลา
โอเคเมื่อกี้พี่เห็นจับจางกับเยี่ยวอยู่ด้วยกัน
ผมก็อยู่กับ jubjangch
หรือเปล่า
ถามได้เลยถามได้เลย
เขาหัวอะไรกันหรือเปล่า
โอ้แป้งใช่เลยเวฟเสียงแก
อะไรก็หนูก็วิเคราะห์ไงหนูวิเคราะห์
โอ้โหเนี่ยไม่ต้องอมยิ้มไม่ต้องอมยิ้มเวลาพูดความจะแตกไม่ต้องอมยิ้ม
หนูไม่มีความอมยิ้มทั้งสิ้นตอนนี้หนูหน้าบึ้งตึง
โอ้โหชัดเลย
ผมลองโยนหัวก้อยโหวตแล้วกัน
อะไรของคุณเนี่ยผมไม่เข้าใจคุณจริงๆงงมาก
ไม่คุณไปเป็นวิญญาณก่อน bye bye นะฆาตกร
ผมไหลตามนะ
ผมขอไหลตามน้ำ
ไปเป็นอาหารไปเป็นอาหาร
ขนมว่ะ
หาขนม ฆาตกร
อย่าผมไม่ถ้วยเท
เกือบแล้ว
ใครปิดปากผมอ่ะใครปิดปากผม
ตีบิงไงนักปิดปาก
เพราะอะไรเพราะโดนปิดปากเหรอ
มีคนปิดปากผมแล้วพี่ปิดปากผมทำไมอ่ะ
ก็ jubjangch พูดมาก
เวลาแป้งเป็นฆาตกรคือแบบว่าแบบดูง่ายมากเวฟเสียงแม่งแบบออก
ดูง่ายดิพี่แป้งไปกับไอ้ปางแล้วไอ้ปางตายก็รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนปล่อยหินน่ะมีพี่แป้งยืนอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้ปางอ่ะมันอยู่มันบอกว่าใช่ไหมเด็กใช่ไหมสาบานสาบาน
พี่อุตส่าห์
แต่ดูก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนปล่อยหินแล้วเราอยู่ด้วยกันตั้ง4คน
ว่าฆาตกรอ่ะมันจะเดินข้ามไอ้จุดไอ้นี่ไม่ได้จุดหมอกควันแล้วพี่กิตก็ได้บอกไปว่าแป้งลองเดินเข้าทางนี้สิ
ร่างทรง <laughs> เป็นร่างทรง ตรวจสอบจำนวนวิญญาณได้ตรวจสอบไง ผมจะเปิดเผยตัวเอง <coughs> เฮ้ย ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
เห็นว่ามีแกอยู่ตรงนี้ไอ้หนวดงาม แกมาทำอะไรตรงนี้
ผม ไม่รู้เหมือนกัน ไปละ
ทำ quest กันดีกว่า
ไอ้น่ากลัว ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเป็น
เดี๋ยวทำไมมันเร็วหาน่ะ
สั่งเสียในคราวที่แล้วพี่แป้งบอกว่าจะฆ่าพี่แจงเป็นคนแรก
เฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้จับจางมันต้องเหยื่อผมใครเป็นคนฆ่า ผมจะไปฆ่ามัน
ผมเพิ่งแยกมันอยู่กับไอ้เจ้า
มันเกิดขึ้นเร็วอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่
ใครเจอใครเจอใครเจอ
ไม่รู้แล้วว่าป๊อปมัน comedy จับจางมัน comedian เว้ยแล้วป๊อปมันฆ่าจับจางเว้ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่อิ๋วแป๊บนึงโอ้
คุณขับเลยกัน
คือมันเกิดขึ้นเร็วมาก
สักครั้งขอหนูได้พูดสักครั้ง
อ่ะ
คือ จุ๊บแจงกับหนูเป็นฆาตกร แล้วหนูคนฆ่าแล้ววันนี้ไปฆ่าจุ๊บแจง
อะไรวะเนี่ย
แป๊บนึง แล้วจุ๊บแจงบอกว่า จุ๊บแจงจะเปลี่ยนร่างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจุ๊บแจงอยู่ดีก็ตาย
อ๋อรู้แล้ว
ไปฆ่า
ทำไมหนูฆ่าฆาตกรกันเอง
อ้าวไอ้แป้งเนี่ยไปเลย
ไอ้ตลกว่ะ
หนูรู้สึกผิดต่อเพื่อนมนุษย์ที่เป็นเผ่าพันธุ์เป็ดเดียวกัน
คือประเด็นหลักคือ โดนอยู่ดีก็ตายแบบต่อหน้าต่อตาแล้วแบบ ใครไม่รู้ก็วิ่งขึ้นไป
มันไม่เหมือน
แล้วมันถึงตายได้อ่ะ
คือจะบอกว่าแป้งเป็น จุ๊บแจงเป็นนักเรียนแบบครับซึ่งจะเป็น เป็ดร่างปลอมแต่จริงๆคือจุ๊บแจงเป็นห่านแล้วแป้งก็ฆ่าได้
ไม่คือจริงๆจริงๆจะบอกว่าตาเนี้ยพี่เป็นนายอำเภอเว้ยพี่กำลังจะเอาปืนไปยิงไอ้จับจางเลยแม่งตายก่อนอย่างเซ็ง
นี่
ผมจะบอกว่าผมไม่ใช่ฆาตกร
จุ๊บแจงเป็นนักเรียนแบบ
เป็นนักเรียนแบบไม่ใช่ฆาตกร
ผมเป็นฆาตกรอีกคนนึง
ใช่แต่ไม่ใช่ฆาตกร
อ้าวสรุปไอ้แป้ง ไอ้แป้งเผลอเอง
รู้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่กดเลยกด
เดี๋ยวเราขอมาตั้งโต๊ะสรุปเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยมันจะมี role หนึ่งที่เป็น role mimic นะทุกคน
ใช่
ไอ role mimic อันเนี้ยมันจะสามารถแปลงเป็นใครก็ได้ซึ่งมันจะอาจจะแปลงเป็นฆาตกรก็ได้แล้วแป้งเห็นจุ๊บแจงอ่ะเป็นฆาตกรคราวเนี้ยคือก็คิดว่าให้สัญญาณจุ๊บแจงกับ พี่ป๊อปว่าเดี๋ยวเรียกพี่ป๊อปมาดูกิ้งกือตรงนี้แล้วพอเสร็จปุ๊บแป้งก็จะฆ่าพอฆ่าเสร็จปุ๊บมันดันไปโดนจุ๊บแจงแล้วพี่ป๊อปก็อึ้งพี่ป๊อปก็พูดว่าเฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วพี่แป้งก็อึ้ง
แล้วนี่ก็อึ้งนี่ก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเกมมันไม่มีโหมดแบบฆาตกรอยู่ด้วยกันหรือเปล่ากลายเป็นว่าอ๋อโอเคจุ๊บแจงเป็น mimic แล้วก็ รันเป็นฆาตกรด้วยกัน
สรุปคุณทำรันเสียเนี่ยเสียทรง
แล้วพี่แป้งก็ไม่ยอมรับ
ปรับเวลา
เอาแล้วคือเอาจะไม่ให้แป้งยอมรับได้ไงพี่ป๊อปอยู่ข้างเลยแล้วคือไปฆ่าจุ๊บแจงอ่ะ
No อันนี้คอร์ส เฮ้ยปาร์ตี้วะ โอเค เฮ้ย
อย่าทำผมเลย ฮะ
เดี๋ยว ทำไมนิ่งกันอ่ะ
เฮ้ยหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอะไรก่อน อะไร
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
อะไร
เอาแกในกล่องข้ามก่อนนะรสนมรสนูเทลล่ารสในสูตรสกิปปี้แล้วก็มีรสกินไก่กราฟ
เป็นอะไรก่อน
เราแกในก็ไม่หาแล้วนะ
ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยเลย
ทำตัวเป็นประโยชน์
คือไม่ทำละตัวเกียวในกรอบ
ซอมบี้บุกซอมบี้
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่พูดมา
อ้าว
อ้าว
เสียงใครอ่ะ พี่แป้งเสียงเป็นอะไรอ่ะ
แป้งเสียงเป็นเป็ดอ่ะ
ทำไมแป้งเสียงเป็นงั้น
ใครไปทำเสียงให้พี่แป้งอ่ะ
ไม่รู้ พี่รุ้
คือ เสียงเป็นชิปมัง
ไม่แต่ว่าอันนี้ยืนยันให้ได้ ใช่พี่แป้งเสียงเป็นชิปมัง
ไม่แล้วนี่คือเราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไร
ไม่ใช่ เดี๋ยว
พี่ป๊อปโหวตใครอ่ะพี่ป๊อปกดอ่ะ
ไม่ใช่พี่อ่ะดันเผลอไปกดนึกว่า quest
อ๋อ
เฮ้ยอย่าพึ่งมันไม่มีใครจะโหวตทำไม
กดข้ามไงกดข้ามไง
แหลมมาก
ไม่ก่อนไม่ก่อนหน่อยนะ
เสียงแหลมมาก
เทพเจ้าไม่ได้กินอะไรเลย
เปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนได้คนเดียวเหรอวะนึกว่าเปลี่ยนได้ทั้งหมดโอ้โห
เทพเจ้ามันสับปะหลัง
พี่ไม้เป็นหรือเปล่า
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นโตเกียวเนยกรอบ
แต่เกียวในกลับไม่ทำไมเสียงแหลมมากเมื่อกี้เนี้ย แหลมมาก
ทำ quest ก่อนอย่ามาฆ่า
โอเคทำ quest
จุ๊บแจงตายอ่ะ
เอ้า
ไม่ใช่
ฟันต่อหน้าเลย
ไม่ใช่ โอ้โหไม่เกี่ยวเลยพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
ใครเป็นไร
ผมคิดว่า จุ๊บแจงกับแป้งอาจจะเป็นคู่รักก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอคู่รักเหรอ
แป๊บนึงผมยังเห็นคุณอยู่เลยคุณลันแล้วผมจะฆ่าเขาต่อหน้าคุณได้ยังไงผมตกใจอยู่เลย
เสียงพี่สุดเสียงมาแล้วก็มีศพ
ก็นั่นแหละก็ผมเห็นคุณไงไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมชัวร์
ที่สามฉะนั้นผมว่า
ผมอยู่กับพี่อิ๋วอ่ะ
โอ้โหคุณบอกเลยถ้าคุณโหวตผมเนี่ย คุณ
เฮ้ยผมว่าเยี่ยวเป็นว่ะ
เฮ้ย เยี่ยวเหรอ
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นผมยังไม่เจอใครเลย
ผมว่าเยี่ยวโบ้ยป๊อปป่ะวะ
ไม่รู้ว่ะ
คือมันอาจจะเป็น
มีพยาน
ได้ไง
ไม่แต่
ผมมีพยานคนสำคัญ
พยานคือใครพยานคือใคร
คือสุมณีวีวี
อาสุมณีว่าไง
ผมว่า
อ้าว
อย่าแบบอย่ามาถามได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือเมื่อกี้เห็นพี่ป๊อปยืนอยู่เหยียบศพถูกไหม
แสดงว่าไอ้ส้มกับ
ไม่แต่
เยี่ยวอ่ะเป็นฆาตกรคู่
ไม่แต่ศพอ่ะตายไกลเลยนะตายไกลๆเลย คือ
ผมเห็นพี่เหยียบศพทิ้งไว้
ส้มกับเยี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่
คุณน่าสงสัยละคุณน่าสงสัยละคุณรัน
ผมเชื่อป๊อปหมดใจเลยตอนนี้
ผมว่า
เอ้ยจริงๆผม
ฆ่าแป้ง
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ตาย
หนูว่าพี่ป๊อป
โอ้เนี่ยเดี๋ยวดูเลยจับตาดูเลย
อะไรยังไงยังไงยังไง
เสมอ
ฆ่าทำไม
เราเสมอกันนี่
เจอกันเจอกัน
โตเกียว เล็บ แล้วแมปอย่างใหญ่ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ทางนี้มันเป็นทางที่ฆาตกรเดินได้นี่หว่า ไม่เหมือนกันปลดพุทธทอล์กนี่มันก็ดีเหมือนกันเนี่ย เราก็พูดได้เลยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะได้ยินสิ่งที่เราพูดไป
Okay.
ไม่มีใครให้เรา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่อย่าไปยุ่งเลยตรงนี้
อันจะฆ่าผม
ไม่ฆ่าใครเลยผมเด็กพี่
มาใกล้หน่อยเอ้าแป๊บนึงพี่ไม้
ไปไม่ได้วะ
พี่ไม้อยู่กับผมอยู่กับผมจริงๆอยู่กับผม
อยู่เลยเหรออยู่เลยเหรอ
เนี่ยสุวรรณีอยู่กับพี่อยู่พี่ เฮ้ยไอ้นี่ฆาตกรคู่ปะเนี่ย
พี่ว่าใครพี่ว่าใคร พี่ว่าพี่เยี่ยวใช่ไหม
ปางเลยอันนี้นี่พี่กิตมานี่มานี่เนี่ย ลัน
มานี่เลย หนูเป็น sheriff หนูบอกตรงนี้เลย
ฮะ
หนูจะฆ่าพี่เยี่ยวเป็นการพิสูจน์
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
พี่สงันล่ะ
พี่เยี่ยวลาก่อน พี่เยี่ยวเป็นฆาตกร
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
หนูเป็น sheriff ไม่มีใครเชื่อหนูหรอก
อ้าว
อ้าว
ปางไง
เอาแล้วทำไม
หนูเป็น sheriff จริง
อ้าว
หนูก็เลยฆ่าพี่เยี่ยวเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นฆาตกร
อ้าวยังไงวะ เพื่ออะไร
ป๊อปเป็นเสียงชิปมัง
ก็ผมพี่หนูพูดแบบหาความบริสุทธิ์ให้พี่ป๊อปนะเว้ย
อะไรอะไรคะ
หมดเลยอะ
ไม่แล้วตกลงอันนี้กิจพี่ให้กิจตัดสินใจดีกว่า
ผมว่าทำไมเป็นวะ
เราเป็นสองพี่น้องขายของในคลองแต่ของก็มีแต่ตัวดี
เมื่อกี้ผมอยู่กับป๊อปกับเยี่ยวเลยนะ
มีเห็ดสดๆ
แล้วปางมัน
ดูไป
ไอ้นั่นอะ
ไม้
หนูเป็นนายอำเภอ
อะไรนะ
พิสูจน์แล้วว่าพี่เยี่ยวเป็นฆาตกร
อะไรครับ
โอ้เขาต้องมี
ลาก่อนไหมลาก่อน
ไม่
ก่อนไหม
ผมฆาตกรเป็นตะไม้คนหนึ่งเพราะตะไม้ฆ่าแป้งแล้วจุ๊บแจงตาย
ไม่ใช่แล้ว
บูชายัน
ไปลงบ่อ
นั่นไงเอ้าทำไมเป็นพี่ไม้อะ
ไม่อย่าฆ่าผม
ลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลย
น้ำ
แล้วทำไมโดนด้วยวะพี่อยู่แม่งทรยศปะเนี่ย มันต้องมี3คนแล้วพี่อยู่แม่งมาโบยเลย
ดูเป็นนายอำเภอ
เย้
เย้
ทำดี
อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำดีมากไอ้ฟ้าทำดีมาก
ผมบอกแล้ว
เฮ้ยตัวผมมันฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยใช่